ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
โรงพยาบาลขลุง เป็นโรงพยาบาลชุมชน ขนาด 30 เตียง แห่งเดียวในอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ตั้งอยู่บนพื้นที่ 9 ไร่ 3 งาน 74 ตารางวา เปิดทำการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 เดิมเป็นสถานีอนามัยชั้นหนึ่ง สภาพพื้นที่เป็นทะเล เกาะ และภูเขา คำว่าขลุง เป็นภาษาชอง แปลว่า ลุ่มลุ่มดอนดอน มีประชากรจำนวน 56,551 คน วิสัยทัศน์คือ เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่ได้มาตรฐาน ประสานเครือข่าย ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยี ภายใต้การนำของผู้อำนวยการ แพทย์หญิงขจีพรธีราทรง และทีมงานที่เข้มแข็ง ด้วยการสนับสนุนของทุกภาคส่วน สามารถแก้ไขปัญหาในท้องที่ได้ ประสบผลสำเร็จมากมาย แต่ยังมีปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขอีกอย่างหนึ่งคือ โรคเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดโรค NCD ด้วยบริบทคนขลุงที่รับประทานอาหารที่มีรสชาติหวาน มัน เค็ม เป็นเมืองผลไม้ มีอาหารทะเลสดๆ ทำให้ประชาชนในพื้นที่ป่วยด้วยโรค NCD เป็นจำนวนมาก เกิดภาวะแทรกซ้อนทางตา ไต และเท้าตามมา มีผู้ป่วยอำเภอขลุงที่ต้องเดินทางไปฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าและโรงพยาบาลเอกชนจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าว และเป็นการสนองต่อพระราชปรารภของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในคราวเสด็จเยี่ยมโรงเรียนตชด.บ้านน้ำแดง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ที่ทรงห่วงใยประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไต ประกอบกับมีผู้ป่วยจำนวนมากที่เขียนข้อร้องเรียนถึงความยากลำบากในการที่ต้องเดินทางไปฟอกไตในตัวเมือง ทำให้ผู้อำนวยการมีความคิดต้องการช่วยเหลือประชาชนที่ยากลำบากเหล่านี้ จึงเกิดแนวคิดในการสร้างอาคารฟอกไตขึ้น แนวคิดนี้ได้รับการตอบสนองด้วยดีจากพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ โดยได้รับเงินบริจาคมาสร้างอาคารฟอกไต พิธีวางศิลาฤกษ์ตึกฟอกไตจึงได้เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2558 และทำพิธีเปิดเมื่อปีพุทธศักราช 2559 โดยท่านผู้ว่าราชการในขณะนั้นคือ ท่านวิทูรัตน์ ศรีนาม ซึ่งปัจจุบันท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดสอยดาวเหนือ จังหวัดจันทบุรี ขั้นตอนในการดำเนินการในการฟอกไตนั้น ต้องมีการประสานงานหลายขั้นตอนกับหลายหน่วยงาน ทางโรงพยาบาลขลุงยังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ แต่ก็เป็นโชคดีของพี่น้องชาวอำเภอขลุง ที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านสาธิต ปิตุเตชะ ได้ให้ความกรุณามาเยี่ยมเยียนให้แนวคิดในการทำงาน และช่วยประสานงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้การดำเนินงานรวดเร็ว และประสบผลสำเร็จได้ในเร็ววัน ขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้ให้ความเมตตาต่อพี่น้องชาวอำเภอขลุง หลังจากที่มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย โรงพยาบาลราชวิถี ได้มาตรวจเยี่ยมเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2562 โรงพยาบาลขลุงได้รับบริจาคระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์จากมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย มูลค่า 2,200,000 บาท และได้รับบริจาคเครื่องฟอกไตจากภาคประชาชนจำนวน 4 เครื่อง ด้านบุคลากร โรงพยาบาลขลุงได้ส่งพยาบาลอบรมหลักสูตรการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ระยะเวลา 6 เดือน จำนวน 2 ทุน และได้รับการสนับสนุนอายุรแพทย์โรคไต พาร์ทไทม์ จำนวน 1 คน พยาบาลผู้เชี่ยวชาญการฟอกไต พาร์ทไทม์ จำนวน 1 คน จากโรงพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี รวมระยะเวลาในการดำเนินการทั้งสิ้นตั้งแต่เริ่มโครงการเป็นระยะเวลา 7 ปี วันนี้เป็นวันที่ประชาชนชาวอำเภอขลุงรอคอย โดยที่โรงพยาบาลขลุงจะให้บริการการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมจำนวน 3 เครื่อง สำรอง 1 เครื่อง ในวันเวลาราชการ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา วันละ 1 รอบ รองรับจำนวนผู้ป่วยฟอกเลือดในพื้นที่ได้ 12-15 ราย โรงพยาบาลขลุงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ต้องฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมดีขึ้น ลดค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการเดินทาง ชาวอำเภอขลุงขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขลุง ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวอำเภอขลุง จงปกปักรักษา ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านดร.สาธิต ปิตุเตชะ และคณะที่มาร่วมงานทุกท่าน ให้ประสบแต่ความสุข สวัสดี เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี